สวัสดีค่ะ พบกันกับต่ายใน Channel Sweet Sugar นะคะ วันนี้ต่ายก็จะชวนมาทำเอแคร์ไส้ครีมนมสดหอมๆเอแคร์นะคะ เปลือกพองๆ นิ่มๆค่ะ อร่อยอร่อยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นนมข้นจืดค่ะ 250 ml น้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ นมข้นหวานนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ สักปลายช้อนค่ะ แป้งกวนไส้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ หรือประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ คนให้แป้งละลายก่อนที่เราจะไปตั้งไฟค่ะ เอาไส้นมของเรานะคะ มาตั้งไฟค่ะ คนตลอดเวลา เพื่อไม่ให้แป้งเป็นก้อนเป็นลิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ พอเริ่มข้นนะคะ ก็คนเร็วๆนิดนึง พักไส้นมของเราให้เย็นตัวลงก่อนค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ยังมีขั้นตอนต่อไปอีกนิดหน่อย ชามผสมของเราก็ต้องแช่เย็นนะคะ วิปปิ้งครีมของเราก็ต้องเย็นค่ะ 150 ml ค่ะ นี่นะคะเราก็ตีวิปปิ้งครีมแบบนี้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาไส้นมของเรานะคะ ที่เรากวนได้ค่ะ ลงไปผสมเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไส้ครีมนมของเราค่ะ ถ้าเรายังไม่ใช้เราก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะละลายได้นะคะ เพราะเป็นส่วนผสมของวิปปิ้งครีม เดี๋ยวเรามากวนแป้งสำหรับทำเอแคร์กันนะคะ ก็ใช้แป้งเค้กค่ะ 250 กรัม น้ำเปล่าค่ะ แต่ใช้ประมาณ 400 ml นะคะ เราคนก่อนนะคะ คนให้แป้งเข้ากันดีนะคะ กับน้ำ อย่าเพิ่งตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟนะคะ แล้วเราก็กวนแป้งค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ ประมาณ 30 กรัม เนยจืดนะคะ เนี่ยค่ะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟกลางๆค่ะไม่ต้องแรงมาก กวนแป้งนะคะรวมให้ขึ้นมาเป็นก้อน โอเค แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งมาตีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งมาตีกันนะคะพักตัวส่วนผสมเนี่ยให้อุ่นลง อย่าเพิ่งใส่ไข่ไปตอนร้อนนะ เพราะว่าถ้าเราไปใส่ตอนร้อนนะคะเดี๋ยวไข่สุกนะคะ ต้องเอาแบบพออุ่นๆ แล้วก็ไม่ต้องพักถึงกับขนาดเย็นจัดนะคะ นี่ ลองจับๆดูนะคะ แป้งอุ่นแล้วก็เดี๋ยวเรามาตีกันเลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลย2 ฟอง เสร็จแล้วนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ กับตัวแป้ง จะตียากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตีออกมาให้ได้เป็นแบบเศษๆแบบนี้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเหลวขึ้นนั่นเอง เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 50 ml นะคะ แล้วก็ตีให้ส่วนผสมเนียนดีเลยค่ะ ใช้ความเร็วสูงได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้เปลือกนะคะ มีความสีสวยนิดหน่อย เราก็ผสมสีเหลืองไข่ไก่ลงไปได้ค่ะ สัก 2-3 หยด ใช้ความเร็วแรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับส่วนผสมของแป้งเอแคร์ค่ะ ถ้ามันยังเป็นเม็ดอยู่เราก็ตีๆนิดนึงนะคะ ตักใส่ถุงบีบนะคะ หัวบีบนะคะ เป็นรูปดาวรูปแฉกแบบนี้ค่ะ รูปดาวก็ได้แฉกก็ได้ อันนี้มีรูปนี้นะคะ เอาส่วนผสมนะคะ ใส่ถุงบีบไว้ค่ะ ก็มาบีบนะคะ ถาดเราต้องทาเนยขาวไว้ด้วยนะคะ เราบีบขนมได้แบบนี้นะคะ มันจะมียอดใช่ไหม เราก็เอาน้ำเปล่าอะค่ะ นิ้วจุ่มๆน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ลบยอดได้เลยค่ะ โอเค แค่นี้ค่ะ เอาเข้าเตาอบทันทีเลยนะคะ ไฟ 200 องศาค่ะ 20 นาทีนะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ เราพักขนมกันเอาไว้นะคะ จนเย็นสนิทดีแล้วค่ะ นี่นะคะ ขนมเขาจะแบบเปลือกนิ่มไม่แข็งนะคะ แล้วมันจะมีความโป่งๆพองๆข้างใน ก้นขนมนะคะ ใช้มีดปลายแหลมอะค่ะ เจาะรู แล้วก็เดี๋ยวเราจะบีบไส้ใส่กันนะคะ ไส้เราต้องแช่เย็นเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะพองขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็บีบไส้ใส่ลงไปค่ะ นี่ นี่นะคะ เอแคร์ของเราค่ะ